ลูกค้าคือว่าซื้อของเราไปตอนนี้นะคะ จะแสนกล่องแล้วพี่อ้ำ
นี่ค่ะ
มีลูกค้าถามว่าช่วยเรื่องอะไร
ช่วยเรื่องอะไรอ่ะ
อ่าเป็นช่วยเรื่องที่ TikTok ก็ห้ามพูด
คือแล้วเราจะพูดอะไรได้บ้างวันนี้ทั้งวันตั้งแต่เช้าอะทุกคนบอกเอาว่า
<laughs> ยังไม่ได้พูดเลย
คำนี้พูดไม่ได้นะคำนี้พูดไม่ได้คำนี้พูดไม่ได้ ไม่ได้เลย
เออ
มา TikTok พูดได้อีกไหม
ก็
ก็
ไม่ได้
เราขายอะไรได้บ้าง เออ
คะแนนเรายังเหลือให้ตัดปะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
การทานไฟเบอร์เนี่ยจะต้องเป็นจะต้องทานไฟเบอร์ที่เป็นไฟเบอร์จริงๆ ไฟเบอร์ถึงนะคะ ของเราเนี่ยบอกเลยว่าทำถึงมากๆนะ
ถึงจริงๆ วันนั้นนะวัน test นะ พี่หน่อยเอาไว้ให้พี่เอกับพี่อ้ำลองทานที่บ้าน น้องอ้ำกลับบ้านปุ๊บนะ พี่เอเข้าห้องน้ำเลยอย่างเนี้ย แล้วเราก็โทรคุยกันว่าเข้ากี่รอบอ่ะ
เราก็จดไว้เลยว่าวันนี้เราเข้ากี่รอบนะ ดีไหมโอเคยังไงนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็จดกันไว้ทำ
นี่
ใช่
กันบ้าน
จดไว้ไม่เท่าไหร่ โทรมาตอนอยู่ในห้องน้ำหาเพื่อนคุย
ใช่ระหว่างนั่งอยู่ในห้องน้ำเหมือนแค้นอะว่าทำไมต้องเร็วขนาดนี้แทนที่จะแบบว่าเออให้เรามี
ขนาดนี้
activity อะไรก่อนอีกสัก หกเจ็ด ชั่วโมงไงเนี้ย
มันแล้วแต่คนด้วยค่ะ
มัน coming soon มากไงเนี้ย
น้องหน่อยตอนนี้ปากพี่เอพูดอยู่ข้างบนแต่ข้างล่างพี่เอกำลังอยู่ในห้องน้ำ
ใช่แบบนี้เลยค่ะ
คือยังไงอะคิดถึงเราตอน
ตอนเข้าห้องน้ำ